สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกๆไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ นับจากนี้ดวงชะตาจะชี้ทางให้ชีวิตของคุณพุ่งทะยานไปในทิศทางใดนะคะ นับจากนี้ดวงชะตาจะชี้ทางให้ชีวิตของคุณพุ่งทะยานไปในทิศทางใดนะคะ ไพ่จะมีทั้งหมด 12 ใบนะคะ ไพ่มีทั้งหมด 12 ใบ ให้ท่านเลือกหมายเลข ไพ่มีทั้งหมด 12 หมายเลขนะคะ ให้เลือกหมาย 3 หมายเลขนะคะ เลือกหมายเลข 1 ถึง 10 หมายเลข 12 เลือกเพียง 3 หมายเลขนะคะ นับจากนี้ดวงชะตาจะชี้ทางให้ชีวิตของคุณพุ่งทะยานไปในทิศทางใดนะคะ ดวงชะตาเขาจะชี้ทางให้คุณพุ่งทะยานไปในทิศทางใดนะคะ ไพ่มีทั้งหมด 12 ใบนะคะ เลือก 3 หมายเลขเท่านั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 นะคะ เราจะเปิดไพ่นะคะ หมายเลข 6 ลงมาหมายเลข 1 ก่อนนะคะ ค่ะ นับจากนี้นะคะ ดวงชะตาจะชี้ทางให้ชีวิตของคุณพุ่งทะยานไปในทิศทางใด เรามีไพ่ทั้งหมด 12 หมายเลขนะคะ หมายเลข 1 ถึงหมายเลข 2 ให้ท่านเลือกเพียง 3 หมายเลข เลือกได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเลือกไม่ได้ให้หยุดคลิปไว้ก่อนนะคะ ตัดสินใจก่อนจะเลือกหมายเลขอะไร 3 หมายเลข 1 ถึง 12 นะคะ ให้เวลาในการเลือก ถ้าเลือกยังไม่ได้หยุดคลิปไว้ก่อน <laughs> นะคะ ตัดสินใจได้แล้วค่อยเปิดดูคลิปต่อนะคะ นับจากนี้ไปดวงชะตาของท่านนะคะ ดวงชะตาจะชี้ทางให้ชีวิตของคุณพุ่งทะยานไปในทิศทางใดนะคะ เราจะเริ่มต้นที่หมายเลข 6 ก่อนนะคะ หมายเลข 6 คือตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 หมายเลข 6 ท่านที่เลือกหมายเลข 6 นะคะ ได้ไพ่ The Sun The Sun นะคะ ไพ่ The Sun เป็นไพ่บ่งบอกถึงท่านสิ่งที่ท่านคาดหวังสิ่งที่ท่านปรารถนานะคะ ดวงชะตาจะนำพาชี้ทางให้ชีวิตของท่านไปในสิ่งที่ท่านปรารถนา สิ่งที่ท่านคาดหวังสิ่งที่ท่านต้องการนะคะท่านมีโอกาสสมหวังไพ่ใบนี้ไพ่บ่งบอกถึงความสมหวังนะคะสิ่งที่ท่านปรารถนาสิ่งที่ท่านอยากได้นะคะท่านที่เลือกหมายเลข6นะคะไพ่แห่งความสมหวังนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ดวงชะตาจะนำพาชีวิตของท่านให้พุ่งทะยานไปในการมีชื่อเสียงที่โด่งดังและสมหวังนะคะ ท่านคาดหวังอะไรท่านจะได้สมหวังแล้วก็มีชื่อเสียง โด่งดังด้วยนะคะถ้าใครทำพวกโซเชียลต่างๆ Facebook Line YouTube เรียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสสมหวังมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสจะเหมือนกับว่ามีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ต่อไปเราจะเปิดไพ่หมายเลข5ไพ่หมายเลข5นะคะท่านที่เลือกหมายเลข5นะคะท่าน ดวงชะตาจะนำพาชี้ทางให้ท่าน ไปแบกภาระหนักยิ่งใหญ่นะคะ ถ้าใครเลือกไพ่ใบนี้ถ้าโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจถ้าใครทำธุรกิจอยู่เลือกไพ่ใบนี้ธุรกิจท่านมีโอกาสเจริญเติบโตไปถึงขนาดกลางขนาดใหญ่ นะคะส่วนคนที่ทำงานอยู่นะคะ ท่านจะได้เลื่อนขึ้นสู่ตำแหน่งกลางตำแหน่งใหญ่ ตำแหน่งมีโอกาสเลื่อนสู่ตำแหน่งใหญ่แต่ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องธุรกิจนะคะ ชีวิตดวงชะตาจะชี้ทางให้ท่านต้องแบกภาระหนักยิ่งใหญ่ นะคะหนักยิ่งใหญ่ในไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องธุรกิจนะคะแต่ผลตอบแทนมันก็จะหนักและก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ มีโอกาสถ้ายิ่งใครทำธุรกิจมีโอกาสที่ขยับขยายไปธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่ท่านมีโอกาสร่ำรวยขนาดเศรษฐีร้อยล้านนะคะแต่ภาระหนักหน่วงท่านต้องแบกรับ นะคะดวงชะตาให้ท่านแบกชี้ทางให้ท่านแบกรับภาระหนัก นะคะหนัก แต่ก็ผลตอบแทนที่ได้ก็หนักพอกันนะคะมีโอกาสเป็นเศรษฐีร้อยล้านนะถ้าใครทำธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะส่วนใครทำงานอยู่ก็ ไม่ว่างานราชการหรืองานเอกชนใบที่5นะคะท่านจะมีโอกาสได้ขึ้นสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตในองค์กรนั้นรายได้ก็จะค่อนข้างใหญ่เหมือนกันแต่ภาระที่ใหญ่ที่หนักหน่วงก็รอท่านอยู่เช่นกันนะคะท่านที่เลือกหมายเลข5เลือก3หมายเลขนะคะ ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลข4นะคะ ท่านที่เลือกหมายเลข4ได้ไพ่ Strength นะคะความแข็งแกร่ง นะคะ ท่านที่เลือกหมายเลข4ไม่ว่าท่านทำงานทำธุรกิจทำอะไรก็ตามท่านต้องพึ่งความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าท่านจะไปให้คอยให้คนอื่นช่วยเหลือหรือสนับสนุนท่านยากดวงชะตาบอกว่าท่านต้องพึ่งลำแข้งของตัวเอง นะคะ ท่านจะต้องพึ่งลำแข้งของตัวเองท่านถึงจะพุ่งทะยานไปสู่ความเจริญความก้าวหน้าความมั่นคงความร่ำรวยในชีวิตนะคะท่านที่เลือกหมายเลข4นะคะท่านต้องพึ่งลำแข้งของตัวเอง ดวงชะตาบอกว่าต้องพึ่งความแข็งแกร่งความรู้ความสามารถสติปัญญาทุกอย่างของตัวเองงัดออกมาใช้ให้หมดแล้วก็ใช้ในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องนะคะท่านถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตมีโอกาสมั่นคงในชีวิตมีโอกาสร่ำรวยทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่ตัวท่านเองพูดง่ายๆนะคะท่านที่เลือกหมายเลข4ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลข3นะคะ The Sun <laughs> ใครเลือกหมายเลข3ด้วยนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะคะไพ่หมายเลข3นะคะ The Sun ท่านจะได้ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านจะทำนะมันเหมือนดวงชะตาจะพุ่งทะยานให้จะ ดวงชะตาจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ความเป็นปึกแผ่นความมั่นคงในชีวิต นะคะท่านจะมีฐานะที่ค่อนข้างร่ำรวยมั่นคงปึกแผ่นนะดวงชะตา จะนำทางให้ท่านท่านทำอะไรอยู่ก็ตามท่านจะได้รับมันจะมีความมั่นคงมากในอาชีพการงานหรือธุรกิจ นะคะท่านต้องตรวจสอบแล้วว่าณปัจจุบันนี้อาชีพที่ท่านทำอยู่ไม่ว่ารับทำงานรับราชการหรือเอกชนหรือทำธุรกิจนะคะ มันจะสร้างความเป็นปึกแผ่นความมั่นคงความรุ่งโรจน์ในชีวิตท่านจะมีโอกาสขึ้นสู่จุดสูงสุดในชีวิตทั้งเพียบพร้อมทั้ง หน้าที่การงานธุรกิจการเงินความรักทุกอย่างจะอุดมสมบูรณ์พูนสุขเลยนะคะ ดวงชะตาจะชี้ทางให้ท่านไปพบเจอแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตนะคะความเป็นปึกแผ่นความมั่นคงความร่ำรวยความรุ่งโรจน์ในชีวิตท่านที่เลือกหมายเลข3นะคะ ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลข เดี๋ยวนะคะท่านที่เลือกหมายเลข2นะคะ ท่านที่เลือกหมายเลข2นะคะดวงชะตาจะ ชี้ทางให้ท่าน พุ่งทะยานไปใน ทิศทางใด ดวงชะตาบอกว่าท่านที่เลือกหมายเลข2นะคะถ้าทำงานหรือทำธุรกิจนะคะอะไรเก่าๆมันจะหวนกลับมา มันจะหวนกลับมามันจะหวนกลับมาดีกว่าเดิมนะคะไม่ว่าการงานธุรกิจการเงินหรือความรักนะคะเก่าๆมันจะหวนกลับมานะคะท่านที่เลือกหมายเลข2หวนกลับมาแล้วหวนกลับมาดีด้วยดีกว่าเดิมด้วยนะคะท่านจะได้รับสิ่งเก่าๆนะคะดวงชะตาจะนำพาท่านไปพบสิ่งเก่าๆหวนกลับมาสิ่งเก่าๆหวนกลับมาแล้วจะนำพาชีวิตของท่าน ให้ดีเจริญรุ่งเรืองจากสิ่งเดิมๆไม่ว่าจะหน้าที่การงานธุรกิจหรือแม้แต่ความรักพูดง่ายๆท่านที่เลือกหมายเลข2ของเก่า แต่จะนำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะท่านที่เลือกหมายเลข2ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลข1หมายเลข1นะคะเส้นชัยชัยชนะ ท่านทำอะไรอยู่ก็ตามไม่ว่าหน้าที่การงานหรือธุรกิจอยู่ก็ตามมันจะนำพาไปซึ่งพบ ซึ่ง สู่เส้นชัยอย่าง 100% นะคะตอนนี้ท่านทำอะไรอยู่ ท่านทำอะไรอยู่ท่านต้องจริงจังนะคะจริงจัง ต้องมีมานะอดทนเพียรพยายามนะคะสู้ต่อไปอย่าถอยนะคะทำอยู่ทำต่อไปนะคะยิ่งตัวไหนที่มันมีรายได้แล้วมันจะสร้างความนะความสำเร็จ นะคะความก้าวหน้านะคะ ความสำเร็จความก้าวหน้าให้แก่ท่านหรือแม้แต่ท่านที่ทำงานราชการหรือรับงานราชการหรืองานเอกชนเป็นพนักงานนะคะมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ที่ใหญ่โตที่ท่านคาดหวังที่ปรารถนา นะคะทำต่อไปนะคะอย่ายอมแพ้เส้นชัยข้างหน้ารอท่านอยู่ดวงชะตาชี้ทางให้ท่านเดินไปหาเส้นชัยนะคะดวงชะตาชี้ทางให้ท่านเดินไปหาเส้นชัยความสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจการเงินความรักนะคะท่านที่เลือกหมายเลข1นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดไพ่หมายเลข6 7ถึงหมายเลข12นะคะ ค่ะต่อไปนะคะหมายเลข7ถึง12นะคะ ดวงนับจากนี้ไปดวงชะตาจะชี้ทางให้ท่าน ชีวิตของท่านพุ่งทะยานไปในทิศทางใดท่านที่เลือกหมายเลข7นะคะ ท่านจะ มีรายได้มีทรัพย์สิน ถ้าท่านมีรายได้มีทรัพย์สินมากให้ท่านหมั่นไปทำบุญทำทานทำกุศล นะคะช่วยเหลือคนยากไร้นะคะช่วยเหลือ เอาไปทำบุญทั้งทางโลกและก็ทางธรรม นะทางโลกคือการช่วยเหลือชีวิตมนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทางธรรมคือบำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยนะคะ เอาไปสร้าง วัดสร้างพระพุทธรูปสร้างศาลาสร้างโบสถ์หรือแม้แต่การทำบุญอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับทางศาสนานะคะ ให้ท่านนำเงินที่ท่านมีณตอนนี้แบ่งไปทำบุญสม่ำเสมอนะคะ ทำบุญทั้งทางโลกทางธรรมแล้วชีวิตท่านจะพบแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในชีวิตตลอดไปนะคะมันจะนำพาบุญกุศลที่ท่านทำลงไปมันจะนำพาชีวิตของท่านไปพบแต่ความเจริญความรุ่งเรืองความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนะคะท่านที่เลือกหมายเลข7แบ่งเงินที่ท่านทำอยู่ทำธุรกิจทำหน้าที่ทำงานอะไรก็ตามแบ่งไปทำบุญทั้งทางโลกทางธรรมทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ อันนี้คือท่านที่เลือกหมายเลข7ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลข8หมายเลข8บอกว่า ดวงชะตาจะชี้ทางให้ท่านท่านต้องออกเดินทาง นะคะท่านที่ขึ้นหมายเลข8นะคะท่านมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศมีโอกาสได้ไปทำงานทำธุรกิจหรือย้ายครอบครัวไปในต่างประเทศท่านมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในต่างประเทศสูงชีวิตท่านจะดีจะเจริญรุ่งเรืองในต่างประเทศ นะคะถ้าท่านมีโอกาสลองไม่ว่าใครอยากไปทำงานก็เดินทางมีโอกาสได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ให้คว้าโอกาสไว้โอกาสอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับต่างประเทศให้ท่านคว้าไว้นะคะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตในต่างประเทศต่างแดนนะคะส่วนใครที่ไม่มีโอกาส เดินทางในต่างประเทศนะคะให้ท่านเดินทางผ่านโลกโซเชียลต่างๆเดินทางท่องโลกโซเชียลให้มากศึกษาหาข้อมูลจากโลกโซเชียลให้มากท่านที่เลือกหมายเลข8นะคะ ศึกษาหาข้อมูลในโลกโซเชียลให้มากนำมาปรับปรุงพัฒนาในสายงานในหน้าที่การงานหรือธุรกิจของท่านแล้วมันจะนำพาให้ท่านธุรกิจของท่านเดินทางไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง นะคะธุรกิจของท่านจะหรือหน้าที่การงานของท่านจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลข9หมายเลข9ดวงชะตานะคะดวงชะตาจะชี้ทางให้ท่านไปเกิดการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างใหญ่ถึงใหญ่มาก เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันใหญ่และก็ใหญ่มากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพามาซึ่ง การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีที่ดีที่ดีนะท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่ดีนะคะ นะบางคนชีวิตท่านกำลังแย่หรือเศรษฐกิจธุรกิจกำลังพลิกผันอะไรอยู่ก็ตามนะท่านเลือกหมายเลขนี้ชีวิตท่านดวงชะตาจะบีบบังคับให้ท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง นะคะแล้วจะนำพาไปซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะจะพบกับความสำเร็จทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องดวงชะตาจะนำพาท่านไปเกิดการเปลี่ยนแปลงก่อนบางคนก็อาจจะถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงน้อยความเจริญความสำเร็จก็จะอยู่ในระดับเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงกลางใหญ่ ความเจริญความสำเร็จก็จะไปสู่ขนาดกลางใหญ่ด้วยนะคะท่านที่เลือกหมายเลข9ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลข10นะคะ ได้ไพ่8เหรียญ กิจการงานที่ท่านทำอยู่จะนำพาไปซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางรายได้ ของท่าน กิจการงานที่ท่านทำอยู่จะนำพาไปซึ่ง ชี้ทางไปให้ท่านได้พบเม็ดเงินรายได้หลั่งไหลเข้ามาแบบไม่หยุดไม่หย่อน นะคะกิจการงานที่ท่านทำอยู่นะคะท่านที่เลือกหมายเลข8ไม่ว่าหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะ มันจะเป็นเหมือนการเปิดตาน้ำ เปิดเส้นทางให้เงินทองมันไหลหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่านจากหน้าที่การงานนะคะท่านต้องทำหน้าที่การงานหรือทำธุรกิจอะไรด้วยนะคะมันถึงจะเปิดให้เงินมันหลั่งไหลเข้ามาเป็นสายเลยนะคะท่านที่เลือกหมายเลข10ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลข11นะคะดวงชะตาจะชี้ทางให้ท่านไปสู่ความมั่นคงความสำเร็จในชีวิต นะคะเนี่ยสี่เสาความมั่นคงความสำเร็จในชีวิตนะคะ ดวงชะตาจะชี้ทางให้ท่านไปสู่ความมั่นคงความสำเร็จในชีวิตคือความมั่นคงเนี่ยถ้าท่านได้รับมาแล้วนะคะ ถ้าท่านได้รับมาแล้วชีวิตท่านจะมี แทบปัญหาอุปสรรคจะน้อยมาก นะคะไม่ว่าหน้าที่การงานหรือธุรกิจหรือการเงินหรือแม้แต่ความรัก ถ้า ท่านได้รับความมั่นคงท่านรู้สึกแล้วว่าชีวิตท่านมั่นคงทางการเงินการงานธุรกิจความรัก นะคะ มันจะทำให้ชีวิตท่านสุขสบายตลอดไปเลยคือเมื่อท่านได้รับสิ่งนี้แล้วชีวิตท่านปัญหาอุปสรรคจะเข้ามาทำลายชีวิตท่านแทบไม่ได้มีเข้ามาแต่จะไม่ได้ทำให้ชีวิตท่านหวั่นไหวหรือกระเพื่อมมากนะคะ นะความสำเร็จความมั่นคงนะคะท่านที่เลือกหมายเลข11ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลข12ข่าวดีสิ่งดีๆนะคะที่ท่านรอคอย นะคะดวงชะตา จะนำพาชีวิตของท่านไปพบข่าวดีสิ่งดีๆที่ท่านรอคอยนะท่านมีโอกาส จะได้รับข่าวดีอยู่เรื่อยๆ นะข่าวดีทั้งหน้าที่การงานการเงินความรักครอบครัวธุรกิจ นะคะข่าวดีต่างๆที่ท่านคาดหวังที่ท่านรอคอยมันจะเข้ามาหาชีวิตของท่านอยู่สม่ำเสมออยู่เรื่อยๆ นะคะท่านที่เลือกหมายเลข12ไม่ว่าท่านจะคาดหวังเรื่องธุรกิจ รายได้ให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนะข่าวดีนั้นมันก็จะมานะพูดง่ายๆคาดหวังปรารถนาสิ่งใดก็ตามที่ไปในทิศทางที่ดีๆสิ่งดีๆนั้นจะเข้ามาข่าวดีต่างๆสิ่งดีๆต่างๆจะพุ่งเข้ามาในชีวิตของท่านนะคะอันนี้สำหรับท่านที่เลือกหมายเลข12นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอให้ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะคะอย่าลืม ทำบุญทำบุญทำทานไม่ว่าทั้งทางโลกและก็ทางธรรมนะคะทำเป็นประจำสม่ำเสมอทางไหนก็ได้นะคะ ทางไหนก็ได้นะคะทำเป็นประจำสม่ำเสมอ รักษาศีลห้าสำคัญที่สุดปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราถ้าไม่อยากให้ดวงชะตาท่านตกต่ำหรือชีวิตท่านตกอับ ศีลห้าอย่าให้ขาดศีลห้าอย่าให้ขาดนะคะทำเป็นประจำสม่ำเสมอรักษาเป็นประจำสม่ำเสมอ 2. การนั่งสมาธิหรือสวดมนต์นั่งสมาธิสวดมนต์นะคะทำทุกๆวัน พยายามทำทุกๆวันนะนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ แล้วก็เจริญ ภาวนานั่งสมาธิคือรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธินะคะทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะพยายามหาเวลาทำแนะนำช่วงก่อนนอนจะดีที่สุด ยิ่งถ้าใครชีวิตใครก็ตามที่กำลังเจอปัญหาเจออุปสรรครู้สึก กดดันรู้สึกเครียดนะคะอะไรก็ตามให้ท่านพยายามสมาทานศีลห้ารักษาศีลห้านะคะสมาทานศีลห้ารักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนนะคะการนั่งสมาธิทำได้1นาที2นาที3นาทีก็พยายามทำไปเรื่อยนะคะทำเป็นประจำสม่ำเสมอ ส่วนท่านไหนที่รู้สึกว่าตัวเองเจอปัญหาเจออุปสรรคข้อกรรมในชีวิตเยอะเหลือเกินทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเหลือเกิน สิ่งสำคัญที่สุดสมาทานศีลห้าก่อนนอนให้ได้ นะคะเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเลยค่ะว่าสมาทานศีลห้ามันมีอะไรบ้างแล้วมันจะมีบทสวดมนต์ต่างๆให้ท่านขึ้นมาแล้วก็ทำตามคำแนะนำนะคะชีวิตท่านจะพบแต่ความจะสิ่งเลวร้ายต่างๆในชีวิตมันจะเบาทุเลาเบาบางลงชีวิตดวงชะตาของท่านก็จะนำพาชีวิตของท่านไปพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ